สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง โฟซิโนเน่กับโบโลญญา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป โฟซิโนเน่กับโบโลญญา ศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี แข่งขันกันตอน ห้าโมงครึ่ง สนนราคาให้ทีมเยือนโบโลญญาบุกไปต่อที่ครึ่งขาว โฟซิโนเน่และโบโลญญา ก็ถ้าในสถานการณ์ในตารางลีก มีความแตกต่างกันอยู่มาก ชื่อชั้นทีมอาจจะไม่ห่างมากมายนัก เนื่องจากว่าจริงๆแล้วโบโลญญาไม่ใช่ทีมใหญ่ทีมดัง ไม่ใช่ทีมแรงกลุ่มดำ เพียงแต่ฤดูกาลนี้มันติดลมบนไปแบบไม่น่าเหลือเชื่อ ในขณะที่โฟซิโนเน่ก็เป็นไปตามมาตรฐานของทีมเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ ขึ้นขึ้นลงลง มาเจอการเกมนี้แข่งขันกันตอนช่วงเย็นด้วย เตะซะเร็วเลย ห้าโมงครึ่ง แต่เดี๋ยวเราไปไล่เรียงรายรายละเอียดกันดีกว่า นะเหมือนเดิมครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ทุกอย่างนะจะได้ช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูตารางลีก ไปดูผลงานก่อนมาเจอกันนะ แล้วก็การเจอเจอกันของทั้งสองทีม การลงทุนการทำกำไร ตัวพูตัวแฮนดิแคปของเจ้าทั้งห้าราย บทสรุปบอลโอเคจะเลือกทางไหน เราไปตามดูพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นที่ในตารางลีก โฟซิโนเน่คือทีมรองบ๊วย อยู่อันดับที่ สิบเก้า มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน โดยตำแหน่งแล้วดูแย่มาก ดูแย่มาก สถานการณ์นี้มันคือการตกชั้นเลย แต่ ยี่สิบห้า คะแนนของโฟซิโนเน่ ว่ากันตามตรงแล้วโอกาสอยู่รอดเนี่ย มีความเป็นไปได้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ เพราะอะไรครับ เพราะทีมที่อยู่เหนือกว่าพวกเขาอย่างเอมโปลีซาโซโลก็มี ยี่สิบห้า คะแนน สูงไปกว่านั้นแกลลี่เวโรนาก็มีแค่ ยี่สิบเจ็ด ห่างแค่ สอง คะแนน ไกลกว่านั้น ยี่สิบแปด ก็ห่าง สาม คะแนนนะ ยี่สิบแปด นี่คือเลเช่ ยี่สิบเก้า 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 คือ เอ่อ ขอแพ้ ยี่สิบแปด คืออูดิเนเซ่ ยี่สิบเก้า คือเลเช่ เนี่ยระยะห่างของช่วงเนี้ย ห่างแค่สี่คะแนนนะ จากยี่สิบห้ามาถึงยี่สิบเก้าเนี่ย กินพื้นที่ ทีมที่มีความเสี่ยงอยู่ถึงเจ็ดทีมด้วยกัน เพราะนั้นบอกเลยครับว่ามันแข่งกันในเจ็ดทีมนี่แหละ ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะร่วง ใครจะหล่น ก็อยู่ที่เจ็ดทีมแหละ เพราะนั้นโฟร์ซิโนเน่ยังมีโอกาสอยู่รอดได้อย่างเต็มเปี่ยม แม้จะอยู่ในตำแหน่งรองมวยก็ตาม โบโลญญา โบโลญญาอยู่อันดับที่สี่ มีห้าสิบเอ็ดคะแนนแน่นอนตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการ คือขึ้นไปอยู่อันดับที่สามแทนยูเวนตุส เพราะตอนนี้ไล่กดดันมาเหลือแค่สองคะแนน สองคะแนน ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ครับ ไม่รู้ว่าตอนจบยูเวนตุส เมื่อคืนวันเสาร์กับพี่ออจะเป็นอย่างไร แต่แน่ๆคือสิ่งที่โบโลญญาต้องทำคือชนะให้ได้ไว้ก่อนในเกมนี้ เพื่อที่จะขยับ คะแนน เข้าสู่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง นะครับ และถ้าแซงยูเวนตุสได้นี่โหถือว่า ความมั่นใจมันมา แรงจูงใจมันมี มาอยู่ถึงจุดจุดนี้แล้วโหโบโลญญามาไกลมากนะ เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมที่โหแวดล้อมมาด้วย เสือสิงห์กระทิงแรด นะจะเห็นเลยว่าหัวตารางมีอินเตอร์เอซียูเวนตุส โบโลญญาโรม่าตาลันตาลาซิโอนาโปลี นี่มันเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นนี่อยู่ดีก็มีโบโลญญา โผล่มาอยู่ตรงกลาง มันดูแปลกตานะมันดูแปลกตาจริงๆและนี่คือการเจอกันระหว่าง ทีมโซนหนีตกชั้นกับทีมหลุนพื้นที่ยุโรป ผลงานห้าเกมหลังสุดของโฟซิโนเน่ ไม่ชนะเลย เสมอสองแพ้สาม ก็เพราะอย่างนี้พวกเขาถือเป็นทีมรองบ๊วย ก็เพราะอย่างนี้พวกเขายังดูมีความเสี่ยงต่อการตกชั้น และก็เพราะอย่างนี้การลงทุนยังคงขาดทุนอยู่ ในภาพรวม กำไรไปสองเกมขาดทุนไปสองเกมครึ่ง หากลบกลบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนลบติดลบ นะนี่คือโฟซิโนเน่ทีมที่หลังพิงฝาหมาจนต่อเลือดเข้าตาดีเหลือเกิน ส่วนโบโลญญา นะลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างที่บอก ผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่ง เกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้กับอินเตอร์มิลานจ่าฝูงแพ้แบบรูปเกมสู้ได้ แพ้แบบว่า โดนแค่จังหวะเดียวแล้วเอาคืนไม่ได้เลยประมาณนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับผลงานยังคงดีต่อเนื่องไม่สะดุด ไม่เสียอาการ แพ้เป็นแพ้ จากนั้นก็กลับมาชนะได้อีกต่อเนื่อง และการชนะสี่แพ้หนึ่ง มันทำให้คนที่ตามลงทุนโบโลญญากำไรครับ เพราะว่ากำไรไปสี่เกม ขาดทุนหนึ่งเกมหักลบกลบหนี้แล้ว นั่ง เอ็ม เค ได้เลย กินเหลากินหรูได้เลย นะครับ เรียกว่าผลงานดีและมีกำไรสูงมาก ในขณะที่การเจอเจอกันของทั้งสองทีมนี้ ที่ผ่านมาห้าครั้ง ก้ำกึ่งโบโลญญาชนะสองครั้ง โฟซิโนเน่ชนะสองครั้ง เสมอกันไปหนึ่งครั้ง เพราะนั้นจากองค์รวม เราพูดกันถึงตารางก็ต้องบอกโบโลญญาอยู่สูงกว่า ก็ย่อมดูเหนือกว่า ตารางไม่เคยโกหกใครครับ ผลงานดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ผลงานแย่อยู่ในตำแหน่งที่แย่ ผลงานห้าเกมหลังสุดโบโลญญาดีกว่า การลงทุนโบโลญญาดีกว่าแน่นอน เพราะว่าโฟซิโนเน่ได้ขาดทุน นะการเจอกันก้ำกึ่ง เพราะนั้นในองค์รวมข้อมูลพื้นฐานดูจะโน้มไปทางโบโลญญาอย่างปฏิเสธไม่ได้ ซองพูดูแฮนดิแคปกันหน่อย นะดูซิว่าพูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย คู่หลักโฟซิโนเน่กับโบโลญญา จะโน้มไปหาทางไหน ซึ่งปรากฏว่าผ่านราคาพู เจ้าเลือกยืนอยู่กับโบโลญญาทีมเยือน ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องระเบิดปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องทีมเจ้าบ้านขึ้นสี่ลงหนึ่ง พูอยู่กับโบโลญญา แฮนดิแคปโบโลญญาบุกต่อครึ่งลูก เลนนี้เจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลต่อ เชื่อใจบอลต่อมั่นใจบอลต่อ ปรับราคาลดลงชัดเจน ส่วนช่องเจ้าบ้านปรับขึ้นสี่ลงหนึ่ง นะเสียงข้างมากไม่เชื่อใจโฟซิโนเน่ ไม่กลัวโฟซิโนเน่ นะคิดว่าไม่น่าจะ ชนะราคาได้ เพราะนั้นแฮนดิแคปอยู่กับโบโลญญาบอลต่อทีมเยือน ตัวพูก็อยู่กับโบโลญญาทีมเยือนจะชนะ เมื่อมันสอดคล้องกัน เมื่อมันดูชัดเจนนี้มากขนาดนี้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่โน้มไปทางโบโลญญาอย่างที่บอก ราคาก็ไม่ได้แพงเกินลุ้นซะด้วย ใช้คำว่าอะไรดี จัดโบโลญญาไปเป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาว ไปเป็นของของอะไรของถูกของดี เออ นะไปเป็นของถูกของดีครับ อยู่ต่อโบโลญญา ไปเป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่งประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะเล่นมันเลยตั้งแต่หัวหัววันนะห้าโมงครึ่งอยู่โบโลญญา ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สองถึง อี พี ห้า รบกวนด้วย ขอบคุณครับ